สวัสดีครับ ชาวไทย AwakenFirsto ฮะ วันนี้เราจะมาอัปเดตอีเวนต์ใหม่ให้ละกัน ก็คือเดี๋ยวผมจะสรุปมา แบบทั่วไปทั้งหมดนะฮะ ก็คืออย่างแรกเลยมีอีเวนต์ใหม่ฮะ คือจะมีคุณลิงตัวนี้ เนี่ย นะ มันก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ก็คืออีเวนต์นี้ เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปดูนะฮะ ก็คือทุกวันเนี่ยเราสามารถ เล่นได้วันละสิบครั้ง ตีวันละสิบครั้งนะฮะ แล้วก็ มันก็จะเป็นแบบตัวอย่างเงี้ยที่เราต้องทำทุกวัน มันก็จะขึ้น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 ไปเรื่อยๆ เราก็จะของของไปเรื่อยๆนะฮะ พวกนี้เอาไว้อัปเกรดลิงของเรา ใช่ครับ ไม่ได้ฟังผิดนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะมีลิง เราจะสามารถมีคิงคองหรือลิง หรือว่าจะเรียกว่าอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมพาไปดู แต่เราจะมาดู reward กันแล้วกันฮะ อย่างแรกเลยก็คือ เราก็ได้ของตัวนี้ อ่า ไอตัวสีเขียวนี้เอาไว้สำหรับ level up ลิงนะฮะ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำหรับ เหมือนเฮลิคอปเตอร์ฮะ ก็คือต้องใช้ part ลิงเพื่อที่อัปเกรดให้มันแข็งแรงขึ้น อ่า ส่วน gameplay นั้นเดี๋ยวตอน edit วิดีโอผมจะใส่เข้าไปให้ดูนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออีเวนต์นี้จะโผล่มาตอน หนึ่ง ยู ที ซี สิบแปด ยู ที ซี แล้วก็ สิบสอง ยู ที ซี นะฮะ ก็คือ เราก็จะโดดมาหรือว่าจะอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่คือโดดมามันก็มันก็สนุกสนุกเอานะฮะ ก็ เรามาดู report ดีกว่า ก็คือ report อันนี้นะครับ ก็คือเราในอันนี้อันนี้ผม rally มา แต่คือเราก็ตีธรรมดาก็ได้ โอเคนะครับ ของที่ได้ก็คือก็งั้นๆก็แค่แค่ตัวตัวพวกนี้นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากเท่าไหร่ โอเค ต่อไปฮะ เราจะเข้ามาดูลิง โอเค นี่นะฮะ ตึกใหม่ครับ ตึกใหม่นี้จะมีเป็นลิงโผล่ขึ้นมา ฉะนั้น ก็ ผมตั้งชื่อว่า Awaken Kong นะฮะ แต่จริงๆแล้วอยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นหนุมานเหลือเกิน แต่จะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ แต่ก็เนี่ยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ พี่ลิงตัวใหม่นะฮะ คือ ที่ชนะเนี่ยเราก็จะตัวนี้เราก็จะสามารถอัปเกรดลิง ลิงก็จะ level up ก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ส่วน ก็พอเราเราก็ต้อง level up เสร็จพอเรา level up เสร็จเราก็ต้องมา enhance นะฮะ enhance ตรงตัวนี้เนี่ยก็คือเราก็ต้องใช้ part ที่เรามีอยู่ ทั้ง part ที่ที่เราเพิ่งได้จากอีเวนต์ตัวนี้ โอเคนะครับ อันต่อไปอัปเกรดฮะ อันนี้คือ skill แต่ละอันเนี่ยต้องอัปเกรดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าไอ้ part มันยังไม่เปิดที่จะอัปเกรดไอ้ตัวนี้ผมยังอัปเกรดไม่ได้แต่คือดูแล้วมันก็เยอะอยู่นะ <laughs> ฮะ ก็คือตัวนี้ลิงนะฮะ โอเคคำถามต่อไปครับ แล้วลิงมันคืออะไร มันเอามาทำอะไร อ่า ใช่ไหม มาดูตรงนี้ อ่าขำๆอ่าจะมีใครไหม จะมีใครไหม จะมีใครไหม ไม่มีนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวเราจะโดดมาตรงนี้เพื่อให้คนไทยเราเห็นกันชัดๆเลยนะฮะ นี่ ในมาร์ชนี้ข้างล่างเนี่ย อ่า ในในดูวิดีโอซิ โอเค ข้างล่างเนี่ยมันจะมีครับ นี่เป็นลิง อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ โอเคนะฮะ ก็คือนี่เป็น formation ใหม่ที่เราเซตมันฉลาดดีเหมือนกัน มันส่ง สาม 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 ให้หมดเลย เรา มันเซตให้เราทุกอย่างฮะ นี่ครับ เดินทับด้วย มีลิงตามมาด้วย มีเฮลิคอปเตอร์ตามมาอีก นะ เนียนไหม แต่ลิงยังไม่ได้สู้อยู่นะฮะ อ่า ก็แล้วก็เดินลิงก็เดินกลับบ้าน นั่นคือ อันนี้ครับคือลิงใหม่ ก็คงจะเป็นเอ่อเดินสวนสนามกันได้แน่นอนนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวผมฝากไว้ตรงนี้แล้วกัน จริงๆแล้วผมอยากจะทำอีกหนึ่งวิดีโอที่เกี่ยวกับ เอส วี เอส ใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วผมทำมาเป็นภาษาอังกฤษแล้ว แต่ถ้าเกิดผมว่างก็ช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองทำให้นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฝากช่องด้วยก็ฝากไลค์คอมเมนต์แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ sub ก็ฝาก sub ด้วยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนี่ฮะ ผมไม่สามารถโพสต์ในเฟซได้ ฉะนั้นคงต้องฝากทุกคนแชร์กันเองนะครับ แล้วเราค่อยคุยกันครั้งต่อไป